ดี ดูน้องภูริดิ อาบน้ำให้มิดไนท์แต่ดูเด็ปะแป้งเขาดูขาวโพลงเลยเลย ดูเลย แป้งมันจะเข้าตามันหรือเปล่าวะลูกฮะโอ้ นี่เอาแป้งนี้ทา นี่เอาแป้งนี้ทาให้มิดไนท์ เต็มตัวเลย ดูสิ ดูดิ มิดไนท์ขาวเลย
มิดไนท์ขาวเปี้ย
ขาวเลยอ่ะนาลิ ไม่พอแล้วลูกเดี๋ยวมันเข้าตามันแสบตามันอ่ะ
อืม
ฮะ เนี่ย
แล้วเนี่ยนี่
เออ รักแมวนะพาแมวอาบน้ำเสร็จก็มาปะแป้งกินนมนอนเลยไหม
โอ้โอ้อืมอืม
ฮะ อ่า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 เดี๋ยวเข้าตามันนะลูกมันหอมแล้วมันหอมแล้ว ฮะโอ้โหไม่ต้องดมหรอกรู้แล้วว่าหอมอ่ะแอะแอะ
อ้าวเห็นหอมมาก
โนโน
เอ
ฮะ
อ
ดูดิ
ตรง
ดูหน้ามันหน่อยเด้
ทางดูคือฟังแล้วแล้ว
เอาหน้ามาดูกล้องเด้
ตรงนี้มันเอ๊ะทำไปไม่แท้จริง
เอ้ ย ดูดิ อืมสงสารจังเลยอ่ะอาบน้ำก็หอมอยู่แล้วนะปะแป้งยิ่งหอมเข้าไปใหญ่
ถ้าดูสงกร
ฮะลิ
ว้าว
หืม
ตายใหญ่โคตรมาเริ่มเทิมเลย
ดูดิสงสารหนูจังเลย อืมคุณลิแกล้งหนูอีกแล้ว อ่ะ
มันคือ
มิดไนท์
อาคิดต่อ
อืม มิดไนท์โดนแกล้งอีกแล้วอ่ะ ดูดิ
นินจาฮารุโตะวิชาแยกกับพลัง
ดูดิ ทำไงอ่ะพอแล้วพอแล้วไปยะไปยะ อยากให้แมวหอม ไปไปแน่ ฮะ ไปไปนั่นน่ะ หอมแล้ว หอมจะเข้าตามอยู่แล้วน่ะ ฮะ ฮะ
ใจละ
เล่นหรือแกล้งหรือยังไงเนี่ยอยากให้แมวสะอาดอะเราหืม
แล้ว
อื
มาเกือบขาวนี่ดูควันดิ
มสงสารจังเลยมิดไนท์ละ อ่ะแป้งมันก็ไอ้นั่นหมดเลยเป็นควันมาแล้วนะฮะอ่ะอ่ะอ่ะยังยัง
นี่โอ้
ยัง
นี่
ดูดูฝุ่นกระจายพอแล้ว
ตดไอ้นี่ได้ตด
อืมอืม อืมอืม เล่นกับมิดไนท์นะ
ทำเป็นฝุ่นเลย
ฮะ คุณได้แกล้งมิดไนท์เปล่า แกล้งหรือเปล่าเนี่ย
ยับคน
อ้าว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 เอาปิดกล้องแล้วงั้นอ้าวไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยเละ ไม่ปิดกล้องเลย อ่าไปแล้วค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนไปแล้ว
เจ เจ ยู เอ้ยเว้ยชุดเลย
อ้าว
ใช่นี่ไม่บาย
อ้าว บ๊ายบายอ้าวกดไลค์กดแชร์ก่อนดียังไม่ได้กดเลย
อ้าวหนึ่งนี่เฉย
อ้าว กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องภูริกับน้องนารากับน้องมิดไนท์ด้วยบ๊ายบายมิดไนท์นี่นี่ดีๆสิลูก
เฮ้ไหม เฮ้ไหม
ดีๆอ่ะกล้องหายเลย
เฮ้ไหม
อ่ะกล้องหายแล้วกล้องหายแล้วเอลิอย่าแกล้งเลย
ก็หมด
ฮะ ว้ายไปแล้วคร
เชื่อ
ับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ เล่นต่อเล่นต่อ อืม อยากให้แมวสะอาด